แม่ห้างนางไม้พอเอาก็สิเอาแล้วบ่มานะก็ได้อันนั้นแหละเนาะ
อื
แต่ทอดลูกคนหลานก็สิมา
ม
มันเบิดเลยเด้
อืม
ถ้ามันเป็นบ่มันบ่เป็นก็อยู่ปัจฉิแหละ
อืมยัง
เป็นซ้ำ
ยังสิเอาอยู่เอาไปสมมุติสิไปทำงานทางใดนี่ ยังคิดว่า
คำบ่ได้ ไทยนี่สิบ่ได้ไปเนี่ยเขาสิไปแหละ
อ๋อ
สิท่าไปขุดขวัดมัน
อ๋อ
ทางใต้ผม
แถวได้ทางใต้
พูดแล้ว ทางปักเชบ่ได้
โอ
อัตตปือก็เข้าไปอยู่นี่คนในเฮือน
้ อ๋อ
บ่เว้ามันน่ะ
โดยสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เฮากลับมาหาพ่อตู้พายอีกแล้วช่วงค่ำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ทางบ่าวบอยก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเห็นพ่อตู้มาแต่ไสมาแต่เกี่ยวข้าวเพิ่นว่าพี่น้องเลย ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบอยแหน่เด้อหรือว่าป้าๆลุงๆที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะมื้อนี้ก็ได้เห็นพ่อตู้ ไปเกี่ยวข้าวเพิ่นก็ดุมันขยันพี่น้องเลยเนาะ เกี่ยวข้าวมาได้พอได้เงินซื้อกินนั่นแหละเนาะทางประตูเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางประตูก็สิบ่เว้าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ทาง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจบ่บอยแล้วก็ให้กำลังใจทางประตูในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อย่าเผาด่าอย่าเผาป้อยกันหลายเนาะก็ ผมดีก็มี เนาะตัวใดมันบ่ดีก็บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันผิดพลาดประการใดก็ ให้อภัยกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางประตูนี่ก็ บ่มีหยังอยู่กับตัวคนเดียวนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแต่ ก็ได้มาหาทางประตูช่วงค่ำๆนี่แหละเนาะเพิ่นมาแต่เกี่ยวข้าวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางประตูพายเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยโดยพ่อแม่พี่น้องอ่าสบายดี
สบายด
ประตูวันนี้ก็มาพ่อประตูช่วงค่ำๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย
ี
มาหาประตูพายคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มาได้ใช้ประตู
โอ้ยไปเกี่ยวขอรับจ้างนี่แหละเนาะพอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกินแน่
โอ้ โดยโดย
ส่วนร้ายก็จะพอได้มา มั่งเฮือนมั่งชานพอได้จ้างลูกจ้างหลานนะนะ
อื
อืมจังว่าต่อ
ม ไปคู่มือว่าไปเกี่ยวข้าว
คำมีงานน่ะไปคู่มือ
อ๋อ
ทางเมืองมืออื่นหรือว่าจะไปบ้านพีนไปจ้างมืออื่นนะ
อ๋อเพิ่นจ้างคือกันบ่
อันเฮือนนี่แหละนี่ ลูกตู้รองนี่แหละแต่ซ้ำลูกสาวตัวเองกันแหละเนาะ
อ๋อ โดยโดย
ผมเอาแม่เขาเขาก็เอื้นพ่อคือกัน
โดย
อย่างนี้นั่นเพื่อนคนนี้แหละว่ามีเขาจะจ้างสองสามมื้อ
อืม
บางทีก็ไม่ยากดอกคำว่าอันนั้นคำจะให้เขาโทร
โดยโดย
เห็นในด้านมันบ่มี
จ้างพอได้พอได้เงินชื่อ
เออ ซื้อกินซื้ออย่างเนี่ยเนาะหลายอันพันแนว
ซื้อกินชื่ออยู่เนาะประตูเนาะแม่นเพราะว่า
พอได้
แม่นแม่น
พอได้มั่งเฮือนมั่งซานพอได้จ้างลูกจ้างหลาน
โอ้แล้วเลยบ่เกี่ยวข้าวมื้อนี้นะ
แล้ว
แล้วโอ้
เออ หน้าหาหกไห้ได้ยาว
โอ้หายมีแต่หายใหญ่ๆบ่ประตู
โอ้แต่นี่ป้าผู้เฮือนหลังนั่นผู้
โอ้บ่ธรรมดา
อะไร ว้า ตัวเขาบ่เขาหยอดเนาะ
เลย
มันเมื่อย
เอาเขาหยอดนะว่า
มีแต่หยอด
โอ้
เขาบ่ใช่คนดำมันมันเปลืองเขาว่ะ
อืม
หยอดกับพ่อเบิ่งแล้วของคนมีเนาะ
มันเป็นห่วงบ่
เป็นห่วงอยู่นะครับ
หญ้าบ่หลายบ่พ่อตู้
บ่นะเขาเขาลกแต่แท้ได้
โอ
โอ้หมอ้นี่ก็จ้างเลยเนาะ
เขาตัดเอา
เออเขาเออเขาจักแต่พอได้ยินเสียงถึมถึม
เครื่องตัดเอา
เมียเขาก็มาแต่ไปห้องหมอมันก็ได้เอามันรวยได้หมอนี่มันเห็นน้ำลายอ้อยมันได้ได้เห็นว่ารถอีตอกนอนแปดสิบล้านพอ เขาเขาเห็ดถึงเขาได้
ว่าอันนี้บุงนี้เขาตัดเอาเขาบ่จ้างเขาตัดเอาเองครับวะ
เออมันหาคนยากกันแล้วเขาก็ได้
แบบ แบบใช้เครื่อง ตัดเอาแบบว่า
เออใช้เครื่องตัดหญ้านี่ก็ได้
แม่น กวดไปกวดมาโอ้เขาหยอดเอาหญ้าบ่ขึ้น
โอ้ เขายอดนี่
หญ้าบ่ขึ้นมันก็สิได้เข้าอยู่เนาะ
บ้าเขาได้ยังไง
เขาคือสิเป็นห่วงแบบอันนั้น
เป็นเกี่ยวบ่ไปบ่มา
อืม
เขาผัดจิถอยเนาะเขาคนรวยเขาก็ดู
โอ
ตื่นแต่ดึก้แต่เช้าแม่นเมื่อไรดินแถวนั้น
อืม
ชื่อบอลละล้านบอลละแถวนั้นก็ล้านหนึ่งเราซื้อ
โอ
แถวตั้วนี้นะสี่แสนอันตัวหลอกๆตัวนี้
อืม
บ่ว่าแล้วนาเราเนาะ
คนรวยเคยจ้างถือแท้
แน่นอนได้คนอันนั้นเขาว่าเนี่ยอันนั้นได้คนบ่คือคนถูกเขาได้
อืมแบบคนถูกนี่จ้างแพงเนาะ
อืมจังว่านี่แล้วก็มีงาน
กินกินข้าวน้ำเพิ่นบ่
กินบ่ได้ กินแต่อาหารของเขาเอง
กินแต่ โอ
เพิ่นก็ให้อยู่
้
เพิ่นก็ให้อยู่กับเพิ่นก็บ่ว่าได้ได้ดอกเนาะ
เป็นแบบ โอ้ให้อยู่แบบกระเพาะกระเพแบบเอ็มดอกเอ็มร้อยเนี่ยเพิ่นก็ซื้อให้กินบ่
บ่มีแหละ
อ้าว
คนเบิ่นหมู่ได้กินน้ำขกหนึ่งก็ยา แต่ตอนพอว่าควันเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ซื้อ
อ๋อโดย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 
คำพูดลังคนนี่เอ็มร้อยแหละ อัน
อืมยันว่าเห็นบาง แถวหลายคนเขาก็ซื้ออยู่คือแบบเล็กๆน้อยๆก็ซื้อพอได้กินหั้นนะพ่อตุ
เออบ่มีนะ
อืม
ได้กินน้ำขก
โดยโดยโดยอืมอืม
ตุกเดียวนั่นแหละ สิไปพันกรุงใหญ่
เนาะ โดย โอ้โอ้เพิ่นจ้างขาดเลยเนาะ
อย่าแล้วเพิ่นจ้างแล้วเนาะ เพิ่นจ้างขาดแล้ว
อืมแปลว่านาเพิ่นเกี่ยวแล้วเรียบร้อยมานี่
ยังข้าวเจ้า
ยังข้าวเจ้าเนี่ย
ข้าวเจ้านั่นเพิ่นสิเอารถโตนรถได้
เอารถลงเกี่ยวรถ
อืมขั้นก่อนน่ะเพิ่นก็ตัวให้เทิงเพิ่นก็เอารถ
อืมว่า
ให้นั่นก็กับคนนี่สิบคนก็บ่แล้วบ่เป็นห่วงแล้วแล้วทีพูดก็มันเหลือพุยเนาะ
อืมเขา
ก็บ่เข้าสูงดำทีมันบ่มีห่วงนะ
โดยโดยโดยเขาใช้รถดำทีเอาเนาะหยอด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 ไป
อืม ยอดบ่ลือดำให้นี่เฮาก็บ่ได้ถาม
อืม
เขานี่มาเว้าแล้วท่วมหัวแล้วเขาจะ
เจ้าของเขาก็เกี่ยวน้ำกันบ่
บ่แล้ว บ่เกี่ยวแล้วเนาะมีแต่เพิ่นเสพน้ำเสพในนั่นแหละ
อืม อื
อืม
ม
อืม
น้ำเสียงใน
เสพน้ำเสพใน
บัดเก็บกู้ได้ฉะเพิ่นก็สิบ่จ้างอีกบ่
โอ้เพิ่นว่าจะให้เฮามัดกว่าแสนหนึ่งเอากูบ่ไหวดอกแสนหนึ่งนั่นนะ บ่เอาบ่เอาแน่นะ
อืมไทย
สองมือบ่ได้แล้วเงินอันแสนน่ะ
โอ
มั้นบ่ผ่อนเข้าก็อีอีไปเนาะ
อืมมันหลายเนาะ
ซะละจ้างเป็นอะไรก็บ่ได้มันบ่คืออันธรรมดา
จ้างเป็นหมัดหมัดละเท่าไรก็ว่าไป
อันแต่เก่านี่คำว่าผ่อนเข้าธรรมดานั่น แต่เคยมัดแถวทาน่ะ หลายปีแล้วได้
โดย
ร้อยหนึ่งอันสามสิบบาทเนาะ
อ๋อ
มันเป็นร้อยอยู่เมืองไทยนะมันเป็นร้อยอันนี้นี่มันบ่ได้แหละ
ร้อยหนึ่งต่อสามสิบบาท ร้อยตอกนะบ่
ร้อยตอก
อืม
แต่เฮิงพวกนี้นี่บ่ได้ดอกอยู่
โดย
อยู่ลาวเฮาก็ได้
เนี่ยนี่เมืองไทยเขาใช้แต่รถเกี้ยวหลาย
บ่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 
อืม
น้อยคนเขาสิเอา
อืม
ผู้บ่หาคนบ่ได้อีหลี
อืม
มันเสียนะ
มันลุมันหล่นเนาะ
เสียเขาเอ่อเขาเฮาเกี่ยวเนี่ยได้ร้อยมันเนี่ยได้อยู่แปดสิบ
โดย
พอตู้เคยไปผู้พุทธกระปุ่นอุบลผู้เนาะ
อืม
อันมันว่าคำจำเป็นอหลีบอกนะพระเจ้าคลองนานะหาทงคนสมพ่อเมียดำ
โดย โดย
เห็นได้จากแล้วนะมันบ่ได้ยากดำนะพี่พี่พี่ดำดำเกียบเดียวนี่เนาะ
อ๋อดำขีดเดียวดำห่างๆแน่
เออ อัน หน้าธงนี่ธงอันซ้ำนี่มันว่าได้ร้อยสิบเบิดแต่สี่ร้อยห้าสิบก้า
อ๋อหมด
ดำนากีบเดียวบ่มีลูกได้เพียงจุด ประตูจะเมื่อจะเห็ดบางเด้อเฮาก็หลักเห็ดเนาะ
โดย โดย
จุมันเท่าอันเสียเห็ดจะได้เช่นบ้านแรกมันก็แบบเข้าเหือเฮาหล่น ว่าแต่น้ำถือ
อืม
แล มันว่าคำว่าได้คนลาวนี่จำเป็นอะไรนะ จังเอารถเกี่ยวนะ
โดย อืม
บ้านนั้นนะมีสองคนคนรวยเนาะ
โดย
ย้ายปีนี่ท้ายหนึ่งนี่หน้าเฮากับห้าธงยังบ่ทอ
อ๋อ
เช้าคนยังบ่ครึ่งไปปีน่ะสุเฮาน่ะหาหก
สาวคนยังบ่เคย
สุเฮาอันอยู่นานตู้น่ะ
โดย
บ้านในปีใหม่มาเฮาบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ร้านเคยไปเขาก็ถามหาไปได้เด้ตู้พายโอ้ยเราบ่ได้มาบ่ละยาก
อ๋อ
อืม
พอทางประตูนี่ก็ไปเกี่ยวตั้งแต่เช้าผู้บ่เพิ่นจ้างแต่เช้า
เออแต่เช้าพอแล้วไปกินข้าวเช้าน้ำเพื่อนปั๊บ
เรียกว่าไปช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
บ่เลย
บ่ายจะจักโมงหรือไปไปเกี่ยวกัน
ลงเจ็ดโมงนะ
บ่า เป็นแถวบ้านเขาแล้วแต่เขาเกี่ยวเป็นผ่อนนะแถวบ้าน
ก็แม่นนั่นเป็นผลเนาะ
อืมถ้าเป็นวันน่ะแล้วแต่แปดโมง
จะเลยลง
อืม
นี่เจ็ดถูกไหม จะว่าลบจะว่าบริหารก็ยากแล้วเห็ดแหละเนาะ
อืมกะไป
เจ็ดแล้วจะว่าคำ
เกี่ยวนี่เสร็จแล้วก็สิไปหาเกี่ยวคันมีมันจ้างอีกก็ไปใหม่เนาะ
เออเออไปใหม่
อื ม
เอามืออื่นนี่สิบ่มีคนจ้างดอกมันได้ได้แหละหักอ่ะ คนมันบ่
พังเบิ้ง
มันบ่ถือดอกคนมือนี่เนาะ
แม่นพังเบิ้ง
ออกพรรษาก็เฒ่าแก่ผู้ผู้จ้างนะมันบ่ถือได้คนมือนี่ว่าเขาแล้ว
อืมเขาเขาแล้วเขาก็พอแล้ว
มัน เออมันบ่ได้ขึ้นน้ำบุญน้ำศีลคนมือนี่ อันตะเก้าในเพิ่นว่าวันนั้นนั่นแหละก็เน่าเฮ็ดแล้วเนาะ
อืม หยุด หยุดบ่
หยุดแหละอันนี้บ่มีหยุดวันศีลดับไปแห้งเฮ็ด
อืม โอ้ยันว่าพอตู้ บ่ได้ไปใช้ไปบุญสุเฮือมือ
โอ้ยบ่มีบ่มีเงินมีคำนี่ลิบ่ได้เคยไปจักเถื่อนะ
ยันวะ อื ม ยากเนาะ
เออ
ข่อยก็บ่ได้ไปคือกันพอตัวเองก็บ่มีเงินคือกัน
ไปบ่ง ไปบ่งบุญส่งเฮือนนี่ก็ซ้ำไป
เคยไปอยู่วะ แต่กี้อะนะว่าว่าแต่กี้
อยู่พังนั่นน่ะไปอยู่กูปางอยู่พังนี่บ่ได้ไปจักเถื่อ
แบบแต่แถวสวรรค์นี่ได้
เออบ่ได้ไปจักเถื่อถ้าอยู่พังนั่นน่ะเมืองมุกนครพนมบ่ได้เว้าสนมอกสนมานเนาะ
ค่อยกัน อืมข่อยก็บ่ได้ไปจักเทื่อได้อยู่สวรรค์
สมัยนั้นมันโตพอบ่มีครอบครัวเนาะ
อื
อันนี้นี่มีกะชี้แล้วนี่มันบ่มีเงินมีคำทุกข์แท้ได้แต่บุญส่งเฮือนนี่
ม โดยโดย
ปดตู ของอยู่ของกินบ่เว้าแล้ว
แพงบ่
บ่ได้เว้าน้ำในก็ได้เนาะ
อืม
อืม ยาไปบุญส่งเฮือนนี่ยากแหละ
ยาก
ซ้ำก็ก็ ถ้าจะได้เบิ่งเฮือนน่ะจะเมื่อยระยะ
มันบ่มันบ่พอได้เห็นมันซ้ำ
เพื่อเพื่อจิ โอ้ยเพื่อเพื่อจะเข้ารอบชิงชนะเลิศเนาะ
คน จักมันมีแต่ไปย่างลิ้นย่างหัวซื่อๆแล้วว่าไปเบิ่ง
เนาะบ่แต่นั่นแหละโอ้บ่ได้เบิ่งดอก
ไปเบิ่งคนช่วงเฮือบ่มีนะ
บ่มี
ชวนน้อย
ส่วนน้อยเพื่อจะได้เบิ่ง คือกันไปเบิ่งบั้งไฟเพื่อจะได้เบิ่งโอ้ยจะว่าบ่สู้ดอก
แน่น ถ้าว่าหาบ่อดทนแน่โอ้เบิ่งไปเบิ่งมาก็คิดเซ็งอยากมาแล้วบัดนี้โอ้
มาแล้ว มาบ่เท่านั้นแหละอืม
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
จังว่าโอ้ยบ่ได้คือสิบ่ได้ไปดอก
รออยู่หาแล้ว อื
มึงมาแก่เอาก็สิไปบ่ได้ดอกเฮาน่ะบ่มักบ่ได้เนาะ
ม อืม
คำว่าอันนั้นก็สิ ยังบ่ได้น้องหนุ่มก็ว่าสิตั้งกองบุญก็คือสมอย
อืม
น้องผู้ขายดินมูลนั่นแหละว่าสิตั้งกองบุญน้ำพอน้ำลูกเพื่อนมันก็ว่าแล้วบุญมันยังบ่ มันยังบ่หึงเตอได้แปดคำพอบ่ก็ว่าซั่นแม่นแล้ว
โอ้โห
แล้วแล้วมาแต่ผู้เสียก่อน แล้วน้องปิดคนแต่บ้านเฮาสิได้ เขาอันคู่มือยาคู่นี่พอแห้งฉับสิกินอันชันก็ได้
อ้าว
สูตรในจำที่สุด
อยู่แถวนั้นบ่มียาคูติ
มันจะที่ใดอยู่ในเขตอยู่ในเขตอยู่ในคณะ
แน่ใด อ๋อในคณะ
ออกอยู่ระเปียดน้องก็ลอง ต่อมาแล้วก็น้านกเขียนบุญนะ
อืม
บุญและน้านกเขียนแล้วแล้วก็พี่และน้องเป็ดนี่
ออกกันออกพรรษานะ บุญออกพรรษา
บุญออกพรรษาเออหากเออบุญออกพรรษาหากออกพรรษานะออกบืนนี่ยาคูนะ
อ๋อ
ออกเบิดและบัดบุญบาดนี่
อ๋อ
ถ้าวัดได้มียาคูเนี่ยมันเห็นบุญออกพรรษานะ
อ๋อเหตุผลแบบสลองทำหลัง
เออแล้วก็ เออแล้วก็ให้กำลังแล้วนี่ บุญน้านกเขียนแล้วก็พี่และมาน้องเป็ดบาดนี่
อืม
น้องเป็ดก็มีวัดยาคูเด้
อืมอืม
มิตรน้องเป็ดและคอนแต้เนี่ยจะจังบัดหัวย่างอีกบาดนี่
อ๋อ
ชีวไลนี่ล่าเขาเจ้าว่า
ลา
แล้ว
ทำหลัง
อืมมือแปดคำคู่มือคู่มือได้
อืม
แล้วก็เบิดแล้วบาทนี่ของเบิดอันในอันคณะนี่นะในเขต
ในเขตนี่นะ
ในเขตหกนี่เออ
แม่นเขตหกมันอยู่ตามเขตไปเขตมัน
เอออยู่ตามเขตได้ครูบาอาจารย์ก็ได้บุญมันก็ตามเขต
อ๋อ โดยโดย
อืม อย่างนั้นดอก
เริ่มแต่ผู้
แต่
น้องเป็ดนะ
กี้นะออกอยู่บ้านดง
มันดงดอกไม้บ่
บอนบ้านดงคนครูเนี่ย
ดงคันคูนี่โอ
บ้านในเจ้าค้ณะ กนิพานไปแล้ว
อืม
บ้านในนั่นเขียนกนิพานไปแล้วน้องก็ร้องเขาบ่เคยออกจากเถื่อ เขตเดียวนะ
อืม
ในนั้นได้มันเป็นอะไรได้บุญนะ บุญบุญพรรษาออกพรรษา
บุญออกกัน
พอออกบุญ คำวัดแต่บ่มียาคู่ก็บ่ได้ก็บ่ได้
บ่ได้ออก
บ่ได้ออก
อืม
แนวนั้นดอกอืม
โดยโดยมันก็บ่ได้ออกบ่ได้เข้า
อืม บ่แล้ว
ตอนแรกนี่กินข้าวกินน้ำกับยังนี่คิดว่า
บ่จักยังบ่จัก
ยังบ่ฮู้เลย
จักสิกินยังแหละ
เอา
มียังก็สิกินคำจะหน่อยเนาะยังเมื่อยได้
อื
อันนั้นก็สิหาต้ม
มกาขึ้นมาแบบ เหนื่อยๆเนาะค
เออื
อว่าแหละ
แล้วนี่ก็สิ
แดด แดดก็ร้อนแน่น้อยนึง
โอ้โหพุ่นแหละ แต่คืนนี่ก็ยังมาจับไก่ๆไปต้มอยู่เฮือนนาบ่าวพุ่นแหละ โตผู้เดียวเนาะ
อืมกินยังก็กิน
งมงเงียมๆกินยังก็กินนะ
อืมกินแล้วก็แล้วเนาะ
ข้าวกับ ข้าวก็สองมื้อแหละข้าวเย็นค่ะแต่มื้อเชียมานอนนำผู้มา
อุ่น อืม
หาก็มาคืนนี่
มาคืนนี้
อืม
โดยโดย
เที่ยวมาเพื่อนนี่บนนอนก็ยังบ่ได้ไหว
นอนในนี้นะ
เออพนอนในนี้เสี่ยวนะ
ยุงบ่หลายบ่
เพิ่นจะว่า ปุ๊กเอาพัดลมมาเป่า เสี่ยวได้
โอ
ตัวก็น้อนอยู่พุ่นแล้วอยู่ในพุ่นแล้ว
คือมานอนในนี้
เอ้าเขาไปจากนอนอยู่นี่เนาะ นอนก็นอน
เสี่ยวผู้ชายบ่
เสี่ยวผู้ชายก็เสี่ยวแม่ยิงนะ
อืม
<laughs> บอลเขาไปแจกกันแล้ว
อืม เพิ่นมานอนในนี้
เมื่ออื่นนี่บางทีกูเสียมาเกี่ยวข้าวน้องเป็ดก่อนว่าได้เสีย
อืม
เดี๋ยวบ้านพีนไปจะอึดเขาจ้างเนาะ
อืมเขตนั้นก็หลายบ่หลาย
บ่ละเขาเขามีคนร้ายเขาจะมาคนในบ้านแสนเช้าโผ เขาบอกบอกในบ้านนั่นนี่
อืมอืม เห็นอยู่ก็เห็นหลายคนนะก็เกี่ยวเขาคนหลายหลายแถว
หลายนะมึงเออมีแต่จ้างแล้วกูมือนี่เขาบ่อยู่เฮิงได้
มา แม่น แม่นแม่นเพราะว่ามันชุกเลยมันเพราะเรียนว่าหาคนยากเพราะหรือว่าแนวใด
เออ ยากก็ยากอะไรหาคนเนาะผู้บ่ได้ก็มี
อืมไผก็อยากเฮ็ดนาไผนามันคือกันเนาะบางคนก็ได้
อืม
แบบเผาอยากแล้วหะนะ
ได้เผาจากแล้ว
มันก็เผาอยากแล้วเผาอันนั้นแน่เดี๋ยวตัวนั้นก็สุกตัวนี้ก็สุกมันไหลหลังกันหมดมันก็เอาเก็บเกี่ยวบ่ทัน
อืม เออเออ บ่ทันแล้ว
อืมมันยากคือว่าแน่
อืม
เกี่ยวก็ได้
ยากแล้วจังว่า ยามันเขาจะจ้างก็ไปพอได้เงิน
แม่นพอได้เงินพอได้ซื้อกินเนาะพ่อตู้เนาะ
เออพอได้ซื้อกินพอได้อันจ้างลูกหลานมั่งเฮือนแน่
อื ม พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินทางประตูเพิ่นก็ได้
แต่มันนั่นก็จะทิมเขาลดล้านหนึ่งไป ไปมั่งให้โลดนะ
อืมทั้งบ้างทั้งแก่ทั้งลื้อ
เออทำ เออซื้อน้ำมันใส่รถลูกหลานนั่นแหละ แต่เกก็สองมือเท่านั้นแหละ
อืม
มั่งไม่แหละก็จะมา
เพื่อเฮาขุดต้นเสาเนาะมันก็
เออ
ประมาณนั้นถ้าเฮาบ่ขุดมันก็สิแป๊บเดียวมื้อเดียว
ก็ ก็ยากเติมมาแล้วมั่ง
แม่น
ล่างมั่งแล้วแหละก็จะได้อัน ทุบอันบล็อกเนาะลง
อืม
แล้วเพื่อนก็ว่าได้อยู่ เอาทุบทุบทุบวางเสาอันนี้
อืมอืม
วางเขาแย่เล็กก็ตัด นี่ตัดวางนี่เนาะ
เอาครีมตัดเนาะ
เออเออเอาเล็กเรือตัดเล็กแล้วตัดเล็กก็ไม่ได้ใหญ่ดอกเล็กชิปนะดอกเขาแย่นะ
ครับเพราะว่า อืม อ
แล้วก็เชือกขาวแล้วจากช่องเส้นผูกมันมาโง่ลงจะได้ครึ่งไว้นั่นได้
ืม อืม โดยโดย
โมยากเขาก็เคยมั่งอยู่เขาว่า อืมจังว่าอันนั้นนั่นเลยเนาะอุกตัวนี้แหละอุกแห้งแน่นอนปิดนอนพอเมื่อแต่ชิบช่องโมงในแม่นบ่รับโลดได้
อื ม โอ
ก็บ่ได้คิดไปได้ดอกตัวนั้นน่ะคิดน้ำเฮือนนะฮะมันจบให้มันแล้วใช่ไหมนะ
้ ให้มันวิทย์จากหัดไป
เออวิทย์จะหันไปก็เบิดแล้วบานนี่เนาะอันนี้ยังค้างคาอยู่ตัวเดียว
อืมโดยโดยโดยเฮาก็คิดคะนิ่งน้ำเพื่อนน้ำซาน
อ้าว
อืมแบบว่าคำมันวิทย์จากตอนนั้นไปมันก็มีแฮงเนาะ
ก่อนเสีย มีแห้งแล้วไปทางใดก็ไปแล้วบานนี่เนาะ
อยากไปทางใดก็ไปแม่นแม่นคมประตู
อืม
เออ
แล้วคำได้มากมากกับประมาณเดือนพอได้จะสิยอได้ได้
โอ้ต้องข้ามเดือนไป
เอา คำ เขาสิยอล่มเป็นเฮือนล่มลุก
อืม
คำเห็นว่าเขามั่งเขาเอาครึ่งว่าอยู่พี่เอามาเลยชบใส่ชบใส่ได้ได้ มาปฏิบัติทันไป
สมมติว่ามั่งมาสมมติว่ามั่งมาแล้วประตูจะไปตั้ง
มาให้มาลง
ไปไว้นี่ใช่จ้ะ มามันลง
ไหว้บอลชินั่นพอแล้วแต่ว่ามันเป็นเฮือนล่มลุกแต่ว่าเดือนหนึ่งเขาจะย่อได้
อ๋อ
อืม คำเขาเคิงเขายัง แล้วมาแล้วชบใส่ชบใส่น่ะได้นะมือเดียวก็ได้
อืมเฮาเคิงไว้
บ่บ่ให้มาลงแต่ขี้ดินนะนะเพราะหันกระโจมใส่อันหลุดไทยหลุดเนาะ
อ๋อ โดยโดย
อืม อย่างนั้นเพิ่นว่า เพราะว่าห่างไปละเดือนหนึ่งก็แล้วก็พอดีแล้วเพื่อ
คันสมมติว่าตั้งไว้ตั้งไม่ใช่สมมติว่ามาตั้ง
ตั้งอยู่บนดินชื่อพอแล้ว
ไกลจากนี่ไปวะ
ผ้าหัวบันนี่เลย
ลงไปค่อยนี่นะ
เออลงเส้นเออส่วนนี่แหละต่อเฮือนลานนี่แหละ ต่อเฮือนลูกเคยนี่แหละ
อ๋อ อยู่แต่ชอบขามานี่
เออ
อืมบงไหนานะ
เออวังหนาแหละ
อ๋อ มา ปลูกอยู่หัดก็ดีคือกันเนาะมันแบบ
ใกล้ลูกใกล้หลานนะ
บ่ แม่นมันบ่ละมันก็บ่ใกล้
หลานเขาก็จะเลี้ยงอยู่หลานเขาก็จะเลี้ยงอยู่
แม่น
ไอ้กี้นะเขาก็บอกจะให้มาแล้วกับเมียเนาะ
โดย
บ้านนี้มันแล้วกันแหละเขาก็เขาก็เลี้ยงแล้วลูกหลานเลี้ยงเขาใหญ่เนาะ
อื
แต่เขาก็จังว่าคิดจักว่าคิดร้ายกับ
ม
ทั้งเถื่อก็ ไปรับจ้างทำงานพ่อไม่ห้างนั่งใหม่พ่อเอาก็จะเอาแล้วบ่มานะก็ได้อันนั้นแหละเนาะ
อื
แต่ทอดลูกคนหลานก็สิมา
ม
มันเบิดเลยเด้
อืม
มันเป็นบ่มันบ่เป็นก็อยู่ปัจจุบันแหละ
อืมยัง
เป็นซ้ำ
ยังสิเอาอยู่เอาไปสมมุติสิไปทำงานทางใดนี่ ยังคิดว่า
คำบ่ได้ ไทยเนี่ยสิบ่ได้ไปเนี่ยเขาสิไปแหละ
อ๋อ
สิถ้าไปขุดขวัดมัน ทางใต้ผม
อ๋อ แถวได้ทางใต้
พูดเลย ทางปักเชพอได้
โอ
อัตตปือก็เข้าไปอยู่ในคนในเฮือน
้ อ๋อ
บ่ว่ามันน่ะ
โดยโดยโดยตาฮู้จักแบบมีผู้แสผู้สาวมาในก็สิเอา
คำว่าเป็นตาพอ
คันเป็นตาเอา
พอจะได้เบิ่งกันเนาะ
อ๋อ
ว่าเอ้ยเขาก็บ่มีหยังแหละมีไห่มีนา มีเฮือนมีซานเขา
สมมุติว่าเอาไปแล้วประตูสิไปอยู่พุ่นน้ำเขาบ่หรือว่าแนวใด
แน่นั่นได้สิบ่อามาเนี่ยบ่มีบ่อนกินบ่อนอยู่บ่อามาพอชอไผ
อ๋อ
ก็เมื่อได้กันฮอดลูกฮอดหลานก็สิมาเนาะ
อืมมาเยี่ยมมายามเอา
เออคิดในนั้นมันเบิดอะเด้
โดยโดย
อืมมันมาเนี่ยมันก็สิบ่เป็นแหละอามาสิอามากินไปสัง
แม่นเฮาบ่มีหยังแล้วเนาะประตูเนาะ
เฮาก็เฒ่าอาศัยอยู่น้ำเขานะ
อ๋อ
คำว่าเป็นตาว่าเนาะ
เป็นตา
เป็นตาและเบิ่ง
เบิ่งกันได้เนาะ
เบิ่งเออเบิ่งเฮาก็เบิ่งคนอีกจะเป็นแบบใดนั่นเนาะ
แม่ห้างนางไม้กับปะประมาณอายุเท่าไดคิดว่าในใจพอจะ
โอ้ยสี่ห้าสิบก็เอาได้
สี่ห้าสิบ
พูดแล้วบ่หาว่าจะได้ลูกได้ว่าแต่เขามี ว่าแต่เขาพออยู่เนาะ
อืม
ก็คนเฮาก็เบิ่งไปสิก่อนนั่นแหละว่าสิเอาลูก
ว่าแต่เขาพออยู่พอกินเนาะก็เบิ่งกันก่อนเนาะคุยกันไปก่อน
อือ คำว่าทุกข์เนี่ยบ่เอาได้เฮาก็ทุกข์เจ้าก็ทุกข์ไปหาข้าวเลี้ยงกันสิไหวเนาะ
เอาสมมติว่าเห็นทำงานใกล้กันเนี่ยนะคุยกันถือใจกันเนาะเขาก็พอได้ หาเช้ากินค่ำคือกันนี่แล้ว
โอ้ตัวนี้ยากยากนะ มันเขาบอกเขาก็ว่ามีอยู่เขาก็มีไห่มีนามี ชวนมันขนาดน้องเฒ่าแก่นายโลนี่ก็ว่าแล้วก็จะได้ผัวอยู่ แล้วก็ปลูกเป็นเอกตาสองเอกตาก็ได้
อื ม
อืมรอนั่นนี่
แล้วแล้วเขาสิเอาเฮาอยู่บ่เขาว่าจังซั่น
ก็จังหวะเลยนะเนาะบ่เอาแล้วก็บ่เอาเขาบ่เอาเขาก็บ่เอาคือกันนั่นแหละ
โน ยานวะโอ้ยอยากได้ใช่ไหม
มันว่าบ่ได้นะ
โอ้
เขาก็อึดคือกันเนาะ อึดคนคือกัน
อืม อืม
นี่คนในบ้านนี่ก็จะได้คนไปครับลูกหลานก็หลายได้ไปเห็ดหัวเห็ดสวน
เลย
ก็ได้ปีละร้อยกว่าล้านก็มี ชวนมันกันขนาดนะโอ้ยมันไม่แต่มันทางใต้แหละขึ้นมา
อ๋อสวนมันบ่ โดยโดย
อืม
สวนมันทางใต้ก็มา
โอ้ยดินเขาเจ้าดีอืม
โดย ทางดินเขาเนาะมันก็แบบ
โอ้ยดินเขามันดินนั่นแบบว่า
พวก คอยได้ยินทางใต้เขาว่า เนี่ยนี่นะเขาให้ปลูกแค่สองปีเขาสิมาเอาดินเลยเขาสิเฮ็ดอหยังเฮ็ดสัมปทานหรือหยังสักอย่างนะได้ยินเขาว่า
ไทยมีกับบอนเขาบอนชลประทานก็ม
อ๋อยันวะแต่ละเขตมันคล้ายๆกันมันบ่แม่นบ่
ี บ่ บ่ บ่มีหรอกว่ากระชาว่า จะเป็นของจีนบ่บ่อยมันบ่ชื่อรัฐบาลมันจะให้เนาะดินก็ได้
บ่ว่า อ๋อยันว่าเป็นสัมปทานแบบอย่างชั้นอย่างที่เขาไว้
บ่ บ่บ่มีดอก เขาเฮ็ดมาตั้งแต่ปีเลย
เพราะว่าข้อยก็ได้ยินหลายคนเว้าอ่ะนะแต่ข้อยก็บ่ฮู้คือกันดอก
อ่าโอ้ยบ่มี
อืม โดยบ่มีเนาะ
อืม
วันนี้หาก็ว่าก็ประตูก็โดนอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
อืม
สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่เนาะสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
สบายด
สบาย
ี